ซี จี ตัวตอมโป
อัด อัดคลิปดิครับ รออะไรอัดคลิปดิ
อัดคลิปอัดคลิปอัดคลิปเลยอัดคลิปได้
นะเออทุกคนนะ
คลิปเลยอัดคลิปเลย
กด report
ซีจี ตัวตอมโป
report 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 ครับ report
ซีจี ตัว ตอมโป
ซี จี จี หนึ่ง
report
แคน ซี จี จี จี
มันต้องสี่สี่หนึ่งเนี่ยเหรอ
ก็เนี่ย C
อะไรปะ
ซี จี ตัวตอมโป
ซี จี จีหนึ่ง
ซี จี ตัวตอมโป
ตัวตัวตอม
ซีจีเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โคตรใช่อ่ะใช่เลยอ่ะ
แล้วก็ขึ้นรอบไป เฮ้ยโปรทั้งตีด้วยนะน่ะโปรทั้งตี
ใช่เหรอ
เอ้ยโปโป
ใช่ป่ะนี่
เร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยซีจีตัวตอมโป
บอกแล้ว ไม่รู้ด้วย
ซีจีตัวตอมโป
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
ซีจีตัวตอมโปเฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
report
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวจริงอะคิดว่าตัวจริงมันไม่ใช่แล้วอย่างนี้
คมจังวะสามสี่ตัวติดอ่ะ
โอ้นะ
พี่พี่ตก
ตัวตัวซีจีตัวตอมโป
พี่เอาเล่น ต้องเหลี่ยมเตอร์นะ
ดูดีเซิร์ตบนนะ
ได้ครับ
แล้วจบ
ดีเซิร์ตเก่งสุดในประเทศไทยไม่อยากจะโม้ อ้วกอะไรกินเหล้าหรือไง
รับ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 
ฮะ
เฮ้ย ลุงลุงตู่เข้าสิง
ตู่เข้าสิงแย่โอ้โห
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนมีแต่คน
มันหัวเก่งปะ
มีมีแต่คนอยากหนึ่งหนึ่งเลยอะครับ
ยิ่งเหนือใครใคร
หนึ่งกับ
หนึ่งกับไอ้บอส
พี่ตูน เออหนึ่งหนึ่งกับไอ้
ไอ้บอส
เออ
บอสไอ้บอสอะเต็มเลย
อยากจ้างช่องเลยว่ะแม่ง จะรอไป
<laughs> สร้างห้อง
รอรอก่อนใจเย็นๆนะทุกคนเอาบอกรีเสิร์ชโคตรเหลี่ยมเลยนี่ เพื่อนพี่เหลี่ยมจังวะ
ก็ดีเซิร์ตอะ
รีเสิร์ชยังไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็รีเสิร์ชนะ
มันรวยยังวะ
หัวแตกหนึ่ง
แม่ ไม่ติดเลยวะ
ล้มล้มล้ม
พี่เอาอะไรผมอ่ะ
เฮ้ย
เจอบอส
โอ้ยบังดีจริง
เฮ้ยมาผมพี่
มันบอกว่ามันอ่ะ อ๋อมาแต่อ่าน
อะไรอ่ะ
ไม่ไหวไอ้บอสมันเตะออกดิส
อะไรอ่ะครับอันนี้อันนี้เทียนแคนเหรอครับอันนี้ เจ้าควงนะ
สองควง
อะไรวะอะไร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  อะไรคนดู
อันนี้เทียนแคนเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่เพื่อนพี่อยากลองด้วย
บอสไฮไลท์เราไม่กล้ายิงหัว เวอร์จัดเวอร์มากเลย
อะไรอะไร
พี่ขอละได้
อะไรอะไร
ตรงไง
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวแต่ฝีมือเองโหดอยู่นะเดี๋ยวพี่เชิญเข้าแล้วกัน
ใครอ่ะ
อ๋อคนที่มา test เมื่อวานอะแบบ step สุดยอดอยู่ใช้ได้
เตะเตะตั้งไว้เปล่า เอาไปเป็นไม่ล้าง
แต่แต่พี่ตั้งไม่เป็นนะ
แต่พี่เล่นหัวไหน
เออพี่ตั้งก่อนไป
โอ้โห
ว้าวเจ็บแล้ว
เฮ้ยเต็มเลย
ขอนั่งยิงหน่อยละกันว้าวอ้าวเฮ้ยดิเซอร์เฮดช็อต
ที่ไหนวะ
เออโรงงานเต็มเลยเออเอาเอาพี่เอาพี่เอาสวยสวยตุนเดียวยิง เฮ้ยเอาว่ะพี่พี่ตั้งวอลเลย พี่นั่งตั้งดีมันจะเร็ว มันจะบอกพี่ พี่มันพี่มัน ถ้าผมใส่ก็ทีโนนวัน
โอ้โหอะไรอ่ะ
บอกเลยอย่าให้ผมใส่ก็จริง
อะไรอ่ะครับ
เกือบแตกแล้วนะเมื่อกี้
โอ้โห
ถ้าสองตัวติดอ่ะพี่แก้วไม่อยากจะ
แล้วแล้ว แล้วเมื่อกี้ report ยังไปโป้ได้แล้ว
เป็นกว่าไอ้บอสถ้าตั้งไอ้บอส
ครับ report จีจี report จีจีหนึ่ง
อะไรต่อได้
ได้ครับได้ได้เดี๋ยวพี่เชิญเข้าไปนะน้อง
ไปไป
น้องฟักุล
มาทางนี้หมดเลยพี่
โอเคครับ
เอาไป ไม่บอกไม่ได้ เอาเลย
โอ้ไอ้บอส
เอาเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาเลย
อืมนอ
เอาเลยเอาเลย
บอสไปไปเลย
เอาเฮ้ย พี่ของผมตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่ง
สวย
เอาพี่ดาวต่อ
เฮ้ยพี่คนนึง เอาไปเท่าไหร่อ่ะ
ได้ครับได้ครับ อ่ะเอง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 ทักเฟซมานะ โอ้ก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> โดนเพื่อนถล่มแน่เลยวะ ผมดูชิคเก้นอ๋อจำได้จำได้ชิคเก้นจำชิคเก้นได้
พี่มันอยู่นู่นกัน
นี่นะโอ้ไอ้บอสเองก็ตั้งบังอย่างเดียว
เฮ้ยพี่ตั้งอะไรกันเนี่ยเอาเอา
มาเหรอ ก็เลยจะบอกเลยอ่ะ
เออ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
เอาตัวล่างก่อนแล้วก็ไปตัวบน อยู่ด้านบนกันหมดเลย
ไม่ไหวเลยต้องรัดให้มันออกมาให้หมดไม่ไหวเลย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 ไม่ไหว
เฮ้ยหลังเข้าพี่หลังเข้า
ช่วยโบดิ ใช่
พี่พี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้มันยิงใต้
บอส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 ช่วยหน่อย
ช่วยอยู่ใจเย็นๆอย่ากดดัน เร็ว
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
รู้แล้วว่าระเบิดเอาเอาเอา
โอ้เล่นปาระเบิด
โอ้ยเอาเอาเอามามามา
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ต้องไปทำไมวะ
เอาปืนอะไรเดียว
พี่แป๊ก
มาตันเทพจะลง
พี่ที่ก่อนนะ
เกาะเกาะอะไร
กดตรงไหนอะ
ก่อนก่อนก่อน
เนี่ยเกาะเกาะเนี่ย
มา
เขาบอกว่าไอกาโป
ไอ้บอสนะ ไอ้บอสเคยเห็นพี่เล่นตอนไหนวะ ไอ้บอสไอ้บอสเคยเห็นปะ
ตามมาเลยมาเลย
มันอยู่บนบ้านกัน
มันมันมันอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสอง
ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยขวา
ระวังระวังเดี๋ยวซับให้
โบ๊ทใจเย็นดิโอ้โหไปไม่รอเพื่อน เดี๋ยวก็ดาว
โอ้มัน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 ออกขวาออกขวามันออกขวา
ทางพวกผมใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ฐานพี่
พี่โบ๊ทซ้ายซ้าย
พี่วิ่งละ
เราดักดักอยู่ เฮ้ยเฮ้ย อ้าวโบ๊ทเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว สวยโบ๊ทโบ๊ทขึ้นมาขึ้นมาโบ๊ทโอ้ไม่ไม่ไม่
โอ้โหนอ เป็นระเบิดนอระเบิดนอ เกรียนจริงๆโอ้โห เกรียนจริงๆพรุ่งนี้พี่สติพรุ่งนี้โบท stream นะ
โบ๊ทใจเย็นพอด้วย
อันนี้โคตรเกรียนนะอือ
มันอยู่ไหนอะพี่
มันอยู่ฐานเราหมดเลย แล้วก็ไอ้บนบนบ้านหนึ่งมั้งหรือยังไง สวย
ก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่อ่ะ
โอเคโอเค
พี่ก็ไม่เท่าไหร่นะ
เกรียนจริงๆได้ได้เล่นได้เล่น
มาถึงแล้ว
ได้ บอสบอสบอสซื้อไอ้บอลหน่อย
ตูน
อ่ะพี่พี่
ได้ stream
stream อยู่ stream อยู่
ผมไม่
พี่แม่บอกปะ
มีมีมีไอ้บอลกับเกาะเล็กๆน้อยๆให้พี่ปะ ไม่ไม่ไม่มีไอ้บอลเลยวะ
stream ไม่ได้ครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
เน็ตนะครับเน็ต
อ๋อ
โอ้ไม่กินเน็ตขนาดนั้นแต่ stream โอเดตที่หมายเลย
เฮ้ยบอส
บอกเลยผมต้องเป็นคนดี
โอ้ยบอส
แม่แม่แม่
อุ้ยมันมันมาออกมาออกซ้ายออกซ้ายมาออกซ้าย
ไม่ได้อาบน้ำเลยว่ะแม่ บอสเอ้ยขอปีน้ำน้ำทุ่มทุ่มมาแม่ ผ่านละแล้วผ่านเนาะ
มันอยู่ไหนวะ
เว้นเว้น
อ่าหัวมึงกูว่าสิ stream ห้าแม่งกูจะ stream ท
มันอยู่ไหนอะ
ว้าโอ้โห ไม่เห็นกัน
อยู่นู่นกันหมดเลยพี่อยู่นู่นกันหมดเลย
ำใจมาใส่
อ๋อนู่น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 
ต้องรีบแป๊ก
เอ้ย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  อุ้ย
พี่เอ็นเอ็น
ทำไมทำไมดูไก่ในสายตาเขาเลยวะ
ดาวแล้วตัวหนึ่งดาวแล้วตัวหนึ่งบอสบอสชุบเขาได้
แน่นะ
สู้ๆครับน้อง มันมันมันมาออกขวามาออกขวามันออกขวาเรา
ว่าระเบิดในโพส
มันลืมซื้อระเบิดมา
ลืมซื้อระเบิดเหรอ
เอ
ไปเลยยัง
แตก
ไป
ได้ครับ เดี๋ยวพี่ตอบให้นะ เอ้ยยังเอาอ่ะ
เฮ้ยดาวแล้วพี่ตัวหนึ่งโอ้
สเต็ปอย่างโหดแม่งโดนเขานัดเดียวตายเลย
เราเราเรากี่วินถึงจะชนะวะ
ห้ามันไม่ต้องหก
ไม่สี่วินพี่ มาเฮ้ยไม่จับอะไรพี่
เอ็งซื้อหมวกให้พี่หน่อยดิ
ตามหมดพี่เดี๋ยวร้อย
โอ้โหจนจริง
อะไรเกมนะ
ตังค์ก็เหลือร้อยหนึ่ง
ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยสไนขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อหกวินเหรอ มันเขาขึ้นเขาขึ้นบ้านเขาขึ้นบ้านบ้านฟาร์ม
เจ็บเจ็บเลย
เข้าหัวเข้าหัวล้มล้มหนึ่งมีเพื่อนชุบมันอยู่บนบ้านสองนะ มันอยู่บนบ้านสอง
เฮ้ยอยู่ตรงโบ๊ทหมดเลย โอ้
ใช่เหรอ มันอยู่บนบ้านสอง
มันอยู่กับโบ๊ทหมดเลย ไม่ใช่อยู่สองตัว
ต่อไอ้บอยพี่
มัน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 ลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาตัว
ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิดได้พี่
ไม่หลังวะหลังวะ
แม่
บอส
พ่อพ่อโปปล่อยให้มันละลายใช่ไหมนี่
เฮ้ย
ให้มันละลายเองวางไว้นี่แหละ
เล่นเกียน
เล่นเกมเล่นเกมจบตาหนึ่งพอดี
โอ้โห
เลยนะครับจังหวะนี้ว้าย
โอ้เกียนว่ะใครจะไปเล่นด้วยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเกียนใครจะไปเล่นด้วย
อะไรใครเกียนเทสแคนเหรอ
ระเบิดระเบิดหมดเลยพี่
โบทเทสแคนอยู่เหรอใช่ปะ
ยอมไปไปตายวงพี่เราจะได้ตังค์เยอะ
ตายวงดิพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตูน
ตายแล้วตายแล้ว
เราใช้ระเบิดทุกเกมเลยนะ
ไอ้บอลกับระเบิดสูตร เอ็ม เจ กับเด็กฟรีออฟอะเคยดูป่ะ
เฮ้ย
ไอ้พวกเหลี่ยมเตอะเราเอาแต่เล่นเกม
โอ้โหมันอาจจะเล่นเกมเนาะ
พวกเหลี่ยมเตอะ วอดังมาก
โอ้ย
มากก็คือวอดังเหลี่ยมเตอะ
โอ้ย
ระเบิดระเบิดมาให้วอแล้วก็โยนระเบิด
เอ้ยบอสบอสเกินบอสเกิน มันบังพี่หมดแล้วเนี่ย
เอาละกันนะเอา
ระเบิด วางระเบิดเลยมันอยู่ตรงนี้กันหมดอ่ะ
ไม่เอา
นี่ไหนวะ
โดนโดนโดน
เออมันเจ็บมันเจ็บ นี่นี่เกียนจัด
แล้วไปชาร์จพี่มันเล่นแต่ระเบิดอย่างนี้
ไม่โดนเลย
ไประเบิดระเบิดใครระเบิดใคร
เรียกไม่ออกแล้วใครเป็นใครอ่ะ
ระเบิดของใครกันแน่วะเนี่ยโอ้เกิน
อู้ล้ม
โอ้มันโกงมากมันโกงมาก
ระเบิด
อย่างเดียวระเบิดอย่างเดียว
โอ้ยไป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 
โอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่เกมแล้วไม่ใช่เกม FREEFIRE แล้ว
เกมโยนระเบิดป่ะนี่
เกมจะระเบิดอ่ะ
เอางี้พี่พี่ถือปืนชาร์จแล้วก็ชาร์จมาเลย
โอ้แม่
เรามาดู
อ่าได้เล่นระเบิดใช่ไหมเดี๋ยวใช้ฝีมือให้ดู
ไม่บอกดิ
เดี๋ยวจะใช้ฝีมือแล้วนะ
เฮ้ยพี่เอ็งเอ็งซื้อไอ้บอลให้พี่หน่อยดิ
อ้าวไม่ได้ไม่ทันแล้ว
ว่าตังค์เหลือปะ
เดี๋ยวมาแล้ว
พี่ไม่มีไอ้บอลเลยอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่า
โอ้ย thank you thank you
เราระยะไกลเราใช้ระยะไกลอย่างเงี้ย
ไม่ไกล
บดบดไงบดชาร์จถูกปะแอบไปชาร์จ
พี่ support ระยะไกลให้นะ
เออนี่ช้าคนเดียว
เออพี่เอา snipe มา
ไม่ได้ขนาดนั้นพี่แต่ก็ต้องสี่สิบ
เอาเอาเอา
เกือบแตกเกือบแตก
นี่ไงมาละมาตองอีกแป๊กไอ้เหี้ยสถานการณ์เดิมเลยเรา
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
แตกแล้วพี่ถ้าบนบ้านแตกแล้ว
มันมันมันมาขวามาขวา
โอ้ยอยู่กันหมดเลยโอ้มันชุบเพื่อนกันอยู่พี่มันชุบเพื่อนกันอยู่ไอ้เล่นอย่างนี้โกงเกิน
ไม่ไหว
พี่ไม่บอก
มันมันโกงขนาดไหนไม่ได้เลย
อะไรมันมันกินไง
บอกว่ากลุ่มแคนเอ้านี่ไงนี่ไงนี่คือกลุ่มไง
แต่แต่กลุ่มในเฟซเฟซที่สร้างอะไรนะ
มันอยู่เป็นไหมพี่ตูนเนี่ย
อะไรอะ
อยู่เป็นว่ะ
ใคร
เปล่ามีอะไรหรอก
เอา
เอาอะไรฟิว
ต้องระยะไกลอะระยะไกล
ยายา
พี่บอกให้โพสอ๋อพี่สร้างอะพี่สร้างไว้แล้วนะ
เอายานะเอายาไป
อ๋อพี่พี่พี่มามามาฝั่งนี้มาฝั่งนี้โทษทีโทษที
ยา
นี่ตรงนี้ไปไปไป
พี่ขอมาเลยว่าพี่เล่น
โอ้พี่ไม่ได้เล่นบาสแล้วน้อง
สบายไหม
โอ้ระเบิดมาอีกแล้วมาดิก็มาดิตั้งไอ้บอลสู้อะ มา ตั้งตั้งไอ้บอลสู้
ตั้งทำไมเขายังไม่รู้เลยว่าเราอยู่
มันรู้แล้วมันรู้มัน
เป็นไงตั้งไอ้บอลสู้อะ แตกเลย
เราได้จบก่อนสิครับท่านท่าน
โอ้นะทุกคน
แล้วคนที่ชื่อบานาน่าคือใครอ่ะ
โอ้ยมานะ
บานาน่าไหนวะ
Discord ไง
เออพี่พี่พี่กล้วยเปล่าพี่คิวเลอร์แต่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนทิศเปล่า
เป็นเป็นรูปอันนี้หรือเปล่า
เออประมาณนั้นแหละ
รูปแฟนเขาเปล่าไม่ใช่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 
เอามันติดอ่ะ
ไม่ระเบิดตัวเอง โอ้ยยังโกงโอ้โห
เห็นมาใช่นะ
โอ้โกงเกินคือฝีมือมันไม่ได้อ่ะพี่มันได้แต่ความ
อ่าอ่าใช่ใช่ เฮ้ยไม่ไหวนะ
ไม่ได้มันได้แต่ความเกรียน
โอ้โห
ฝีมือไม่ได้ได้แต่ความเกรียนหรอกพี่ด้วย ฝากบอกเพื่อนพี่ด้วยนะฝีมือไม่ได้
ได้ได้ได้ โอ้ไม่ได้คุยกันนานแล้วหาไม่เจอว่ะ อ๋อ
เบอร์เท่ากับ
ฮ่า